เอาเลย เอาดิฟันดิฟันดิฟันดิ ฟัน เอานักรบไม่รบว่ะ เดินโอ้โหเอาแล้วครับชูดาบแล้วครับ เริ่มจะแสดงพลังแล้วครับ ควงครับควงครับ โอ้โหควงครับ ควงครับ เอาแล้วครับไฟ ย่า ย่า เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ย่า กำลังต่อสู้กับภัยร้ายครับ
เดี๋ยวแม่โทรศัพท์ก่อน อะไร
ต่อสู้กับภัยร้ายครับ
อ่ะหนูก็เล่นไปก่อนเล่นกับลุงไปก่อนเดี๋ยวแม่โทรศัพท์ก่อน
แต่ไม่มาแล้วว่าเอ๋
รายงานตัวกัน
เสียงด้วยได้เสียงด้วย
อ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยเป็นดาบแล้วยิงปืนได้ด้วยครับ เป็นดาบแล้วยิงปืนได้ด้วยเหรอ ปล่อยแสงได้ปล่อยแสง ชู ควงดาบสิควงดาบ ควงดาบควงดาบ อ้าว อ้าว อือหืออือหือ อือหือท่านี้ครับนี่เนี่ย โอ้โหโอ้โหเอาครับ ใครสามารถควงได้เก่งเท่านี้ บอกมาเลยครับ ใครสามารถควงได้โอ้ยหล่นครับ หล่นยางเก็บมาได้อยู่ นี่ควงดาบครับควงดาบครับ โอ้โห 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 ควงดาบครับตอนนี้ โอ้โห นี่เด็กชายอะไรนะเนี่ย ฮะชื่อเด็กชายอะไร โอ้ โอ้โหครับ ต้องครับผม โอ้โห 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 นอกจากใช้ดาบแล้วใช้ โอ้โหใช้มือด้วยครับตอนนี้สไปเดอร์แมนครับเกาะตึกสไปเดอร์แมนเกาะตึกครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีลังกาด้วยครับ ตีลังกาด้วยครับ อ้าว โอ้โหเกาะตึกครับปีนตึกแล้วครับตอนนี้จะปีนตึกครับสไปเดอร์แมนปีนตึกโดดลงไปอีก โอ้โห อ้าวไปไหนแล้วครับ มาสู้กัน <laughs> สวัสดีค่ะ
ปั๊บ
สวัสดีค่ะมา
น้องอะไรลูกอาไทยน้องชื่อน้องอะไร นะน้องชื่ออะไรนะ น้องชื่ออ่างเปา
โอ้มากันสองคนครับมากันหลายคนครับตอนนี้ครับ
อาไทยยังเด็กดัง
ตอนนี้มากันหลายคนครับโอ้โหหลายก็จะไม่ระวัง โอ้โหโอ้โหโชว์ครับ
นี่เกินไปละ
โชว์ครับโชว์ครับ โชว์ครับ โชว์ครับ
เมื่อกี้ยังบ่นอยู่ว่าอ้อมไม่มาจะเอาตังค์ให้อยู่นี่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องรีบให้หรอกเอาไปหมุนก่อนก็ได้
โชว์ครับโอ้โห
อ่ะจะมาเล่นกับน้องเมื่อวานเนี้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
มันน้องไปโคราช
พ่อเห็นเนี่ยแล้วไม่มีบอกแบบ